สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ พบกับรายการพชพบประชาชนครับ ทุกเย็นวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับ ทางสถานีวิทยุปากเกร็ด เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ครับ วันนี้นะครับพบกับผมนายสันติภาพศรีอภัยครับ นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการหรือ ดี เจ เอ ครับผม
ครับ แล้วผมครับนายนิสับกอบศรีครับผม นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการหรือ ดี เจ แฟตครับ
วันนี้เราพาทุกท่านนะครับ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านมารู้จักงานกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยครับ ในระดับจังหวัดที่หลายๆท่านหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็นเบื้องหลังการทำงานแบบใกล้ชิดนะครับ แล้วก็นะครับหลายๆภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชน ที่เราทำอะไรบ้างนะครับ ในแต่ละพื้นที่ในส่วนภูมิภาคครับ และวันนี้ครับเราได้รับเกียรติและก็โชคดีมากๆครับ จากท่านพัฒนาการจังหวัดสงขลาครับ
รัตนาไมสันครับผม
ครับผม ก่อนอื่นนะครับ ทางเราขออนุญาตนำเรียนข้อมูลให้ทุกท่านนะครับ คุณผู้ฟังได้รู้จักสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดได้ดียิ่งขึ้นนะครับ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนะครับ มีอยู่ทุกจังหวัดนะครับ นอกจากกรุงเทพมหานครนะครับ รวม เจ็ดสิบหก จังหวัดนะครับ มีภารกิจเพื่อขับเคลื่อนงานกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยในทุกพื้นที่ของประเทศไทย รวม แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอ เป็นหน่วยงานหลักที่นำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ เพื่อให้ประชาชนมีความทุกข์น้อยลง มีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตามสโลแกนของกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการบำบัดทุกข์บำรุงสุขครับ
ใช่แล้วครับ ดีเจครับนะครับ ทุกส่วนของกรมการพัฒนาชุมชนมุ่งมั่นดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชน โดยมีเป้าหมายที่จะทำงานให้บรรลุนโยบายของรัฐบาล ยุทธศาสตร์ชาติ และเป้าหมาย เอส ดี จี โดยที่เราเป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบใน สี่ จาก สิบเจ็ด เรื่อง ได้แก่การขจัดความยากจน ความเสมอภาคทางเพศ การเติบโตทางเศรษฐกิจ และการลดความเหลื่อมล้ำในสังคมนั่นเองครับ ดี เจ เอ ครับ
ครับผมใช่แล้วครับ ดีเจแฟตครับ วันนี้เราก็เตรียมเรื่องราวดีๆนะครับ มาฝากทุกท่านเช่นเคยครับ โดยเฉพาะเบื้องหลังของงานพัฒนาชุมชนในระดับจังหวัดที่หลายคนยังไม่เคยได้รับฟังแบบลึกซึ้งนะครับ และวันนี้นะครับเราขอขอพาทุกท่านไปที่จังหวัดสงขลาครับ ซึ่งถือเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนได้อย่างเข้มแข็งน่าสนใจและก็สร้างสรรค์นะครับ เราได้รับเกียรติจากท่าน
พัฒนาการจังหวัดรัตนาไมสันครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับเรากำลังพูดคุยกับท่านพัฒนาการจังหวัดอยู่ครับ ท่านครับช่วยแนะนำตัวให้ทางเราและก็ผู้ชมรู้จักท่าน สักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันรัตนาไพศาลค่ะ เป็นพัฒนาการจังหวัดสงขลานะคะ แล้วก็เป็นคนจังหวัดสงขลาโดยกำเนิดค่ะ ก็ดีใจที่ได้มาทำงานในพื้นที่ของจังหวัดตัวเองด้วย ซึ่งเป็นครั้งที่สองนะคะ ที่ได้กลับมาทำงานในพื้นที่บ้านของตัวเองค่ะ
อืมครับท่านพัฒนาการจังหวัดก็เป็นคนพื้นเพคนพื้นที่อยู่แล้วนะครับ
ครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ท่านเลือกเดินทางสายพัฒนาชุมชนครับท่านครับ
ค่ะ อย่างแรกนะคะ เกิดมาเอ่อยังเป็นเด็กๆอยู่ อยู่ๆก็มีเอ่อคนที่ลงไปพัฒนาในพื้นที่ในบ้านเกิดของตัวเอง ก็คือเอ่อตำบลวัดขนุน อำเภอสิงหนคร ซึ่งเมื่อก่อนเขาเรียกว่าอำเภอเมืองนะคะ เป็นคนเกิดอำเภอเมือง แต่ว่าโตกลายเป็นว่าโตสิงหนคร เพราะว่ามันขยายเป็นพื้นที่นะคะ ก็มีน้องเอ่อมีพี่นะคะ คนหนึ่งก็ไปพัฒนา ก็ตอนแรกก็สงสัยอยู่ว่าเขาคือใคร ทำไปทำมาเขาบอกว่าเขาเป็นพระนคร แล้วก็ลงไปนอนในพื้นที่ ณ ขณะนั้นก็น่าจะเป็นประมาณเกือบ เอ่อ เท่าไหร่ เกือบ เกือบสี่สิบ เกือบห้าสิบปีที่แล้วอะค่ะ ตอนนั้นค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า โอ้โห นี่แหละ คือ คือสิ่งที่ฉันชอบมาก แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็ได้ดูหนังเรื่องกุลากุงค่ะ โอ้โหนี่คือเป็นพีคเลย
โอ้โห คลาสสิก ครับ
ใช่ค่ะ คลาสสิกเลย ก็ดูหนังเรื่องกุลากุง เห็นนักพัฒนา เห็นพัฒนากร แล้วก็เห็นคนที่ทำงานในพื้นที่ แล้วก็มีการต่อสู้กัน เนื่องจากว่ากุลา กุลากุงนั้นเป็นต้นกำเนิดของในส่วนของงานพัฒนาชุมชนในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ก็เลยรู้สึกถึง เอ่อ ฉันจะต้องเป็นพัฒนากรให้ได้
งานอยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลาครับท่านท่านเองเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับบทบาทในพื้นที่บ้างครับ
จังหวัดสงขลาเนี่ยเป็นจังหวัดที่ เอ่อ ถือว่าเป็นจังหวัดเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจทางภาคใต้นะคะ เป็นเมืองที่น่าอยู่ และที่สำคัญก็คือที่จะเชื่อมอีกอย่างหนึ่งก็คือมีสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาที่ติดอยู่ในเขตจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งก็มีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นเป็น เอ่อ เป็นระลอกนะคะ ตรงนี้เนี่ย
ครับ
ก็จะทำให้ เอ่อ การพัฒนาในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาเนี่ยจะมีความแตกต่างกัน แตกต่างอย่างแรกก็คืออีกส่วนหนึ่งก็เป็นพื้นที่ของทางชายฝั่งทะเลนะคะ ซึ่งเป็นทะเลอ่าวไทย จังหวัดสงขลาเป็นจังหวัดเดียวเลยนะคะที่มีทะเลสาบกับทะเลอ่าวไทยเนี่ยชนกันแล้วก็มีหัวแหลมที่กว้างตรงนี้ก็เป็นเมืองที่น่าอยู่ในขณะเดียวกัน
อืม
ก็เป็นพื้นที่ภูเขาที่เขาเรียกว่าถ้าถ้าคนใต้เขาจะเรียกว่าควนนะคะควนก็คือเป็นพื้นที่ติดเขานะคะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็เป็นพื้นที่จังหวัดชายแดนอีกส่วนก็เป็นพื้นที่เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่การทำนาเขาเรียกถ้าเมื่อก่อนเขาเรียกโหนดนาเลนะคะอันนี้ก็จะอยู่ในการ
อืม
บริบทของการทำงานที่หลากหลายนะคะ
ครับ
อืมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ท่านครับ ตอนนี้มีโครงการเด่นหรือกิจกรรมอะไรบ้างที่อยากเล่าให้พวกเราฟังบ้างครับท่านครับ
ตอนนี้นะคะถ้าเป็นโครงการเด่นที่เราได้ทำกันเนี่ยก็คือจะเป็นโครงการที่เอ่อเขาเรียกว่าได้ได้งบยุทธศาสตร์จังหวัดแล้วก็งบยุทธศาสตร์กลุ่มจังหวัดมานะคะในส่วนของงบงบยุทธศาสตร์กลุ่มจังหวัดเนี่ยเราก็จะทำโครงการส่งเสริมช่องทางการตลาดแล้วก็การเจรจาธุรกิจนะคะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะมีผลิตภัณฑ์การเกษตรแล้วก็ผลิตภัณฑ์โอท็อปไม่ว่าจะเป็นวิสาหกิจชุมชนนะคะก็จะมีการออกร้านซึ่งจะดำเนินการใน ปลายเดือนกันยายนนะคะจะมีผู้ผู้ผลิตและก็ผู้ประกอบการจำนวน สองร้อยห้าสิบบูธนะคะมาจำหน่ายในพื้นที่ของจังหวัดสงขลานะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการอยู่นะคะแล้วก็อีกโครงการหนึ่งที่ทางสงขลาเนี่ยทางพัฒนาชุมชนเราจะไม่ทำงาน หน่วยเดียวนะคะเนื่องจากว่าพี่เนี่ยมาจาก เอ็ม โอ ไอ Smart Agent for Cash นะคะซึ่งเป็นแคสที่ทางกระทรวงได้อบรมมาจำนวน
อ่าครับ
ใช้ระยะเวลาตอนนั้นก็คือหกเดือนในการทำงานร่วมกัน
ครับ
ในส่วนของทั้งกระทรวงก็คือหก หกกรมก็เลยมีแนวคิดในการทำงานรวมถึงทางท่านผู้บริหารของกระทรวงท่านผู้บริหารของกรมเนี่ยได้สอนแนะมาในวิธีการทำงานลักษณะแบบนี้ซึ่งพี่ก็ได้ไปพิสูจน์ในหลายๆที่นะคะไม่ว่าจะเป็น อำเภอเทพาน้องน่าจะเคยได้ยินในส่วนของอำเภอเทพาที่ว่าเทพาไม่เทใคร
ครับ
ดาราบาลูสู่ความพอเพียงที่เขาได้รับรางวัลที่หนึ่งของประเทศในส่วนของการขับเคลื่อนงานบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะคะ
ครับครับ
พี่ก็เลยต้องใช้วิธีการทำงานที่ รวมกับหน่วยงานอื่นซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่เพิ่งได้ไปคุยกับท่านนายกอบจนะคะแล้วก็ทางสถาบันการศึกษาว่าเราจะ ขับเคลื่อนงานร่วมกันนะคะแล้วก็ในส่วนของการขับเคลื่อนงานร่วมกันนั้นเนี่ยเราจะมีการทำ เอ็ม โอ ยู กันในการขับเคลื่อนงานที่สื่อไปถึงเศรษฐกิจฐานรากนะคะไม่ว่าจะเรื่อง กลุ่มคนเปราะบางแล้วก็ทีมการพัฒนาโอท็อปโดยเฉพาะในส่วนของการพัฒนาโอท็อปนั้นหรือว่าผลิตภัณฑ์ชุมชนนั้นเราจะต้องไปดูในส่วนของทั้งผู้ประกอบการนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยเขามีคุณภาพมากน้อยแค่ไหนและที่สำคัญก็คือถ้าเขาผลิตออกมามีคุณภาพแล้วการตลาดเราจะดำเนินการในส่วนของการตลาดยังไงซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องเน้นในส่วนของการตลาดออนไลน์เป็นหลักนะคะเนื่องจากว่าถ้าเป็นตลาดทั่วไปเนี่ยบางทีในส่วนของการรับสินค้าเข้ามาหรือว่าซื้อสินค้าไปเนี่ยเอ่อก็ระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคอ่ะไม่ค่อยได้ชนกัน
ครับ
ท่านครับ ฟังแล้วดูหลายๆกิจกรรมเนี่ยดูมีความน่าสนใจครับทีนี้ในมุมมองของท่านเองนะครับจุดแข็งของจังหวัดสงขลานะครับมีอะไรบ้างครับแล้วก็จุดแข็งตัวเนี้ยไปช่วยส่งเสริมงานพัฒนาชุมชนอย่างไรบ้างครับท่านครับ
จุดแข็งของจังหวัดสงขลาก็คืออยู่ที่อย่างแรกก็คือทรัพยากรที่มีอยู่ในจังหวัดสงขลาไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรทางบุคคลแล้วก็ทรัพยากรทางธรรมชาติและที่สำคัญก็คือนโยบายของท่านผู้บริหารนะคะ
ครับ
นโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะพัฒนาสงขลาให้เป็นเมืองน่าอยู่ให้เป็นแกสโตรโนมีให้เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจภาคใต้นะคะที่จะเชื่อมโยงอย่างที่บอกว่าเชื่อมโลกไม่ใช่เชื่อมเฉพาะอาเซียนแล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในส่วนของจังหวัดสงขลาเนี่ยเราสามารถที่จะต่อยอดสถานที่ท่องเที่ยวให้เป็นสถานที่ในการที่จะสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่นะคะตอนนี้สิ่งที่เราเอ่อเพิ่งดำเนินการไปนะคะก็คือในส่วนของเรื่องผ้านะคะเรื่องผ้าเรื่องการแต่งกายต่างๆเนี่ยในส่วนของการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องผ้านั้นนะคะโดยเฉพาะผ้าพระราชทานที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ลงไป
ครับ ครับ
เอ่อเยี่ยมนะคะลงไปพร้อมกับทางท่านผู้บริหารระดับจังหวัดนะคะว่าในแต่ละพื้นที่ของเราเนี่ยจะมีผ้าชนิดไหนหรือว่าเป็นผ้าที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดสงขลาเนี่ยมีผ้าอะไรบ้างโดยเฉพาะ ผ้าลายราชวัตรหรือว่าเป็นผ้าผ้าทอเกาะยอนะคะน้องน่าจะ ไม่แน่ใจว่าเคยมาเที่ยวเกาะยอไหมพี่ก็ขอเรียนเชิญนะคะแล้วก็เรียน
อืม ครับ ครับ
ครับผม
เชิญ
<chuckles>
ท่านผู้ฟังด้วยนะคะในส่วนของจังหวัดสงขลาเนี่ยแล้วที่สำคัญเราเพิ่งเปิดงานกาแฟไปที่อำเภอสะบ้าย้อยนะคะซึ่งอำเภอสะบ้าย้อยเนี่ยทาง
ครับ
เอ่อประวัติของจังหวัดสงขลาเขาบอกว่าในส่วนของกาแฟโรบัสต้าเนี่ยมันเกิดขึ้นที่อำเภอสะบ้าย้อย ก็เลยมีการทำกิจกรรมนะคะในส่วนของการรณรงค์การปลูกกาแฟในพื้นที่เพื่อที่จะจำหน่ายในพื้นที่จังหวัดสงขลาแล้วก็ต่างประเทศค่ะ
อืมครับครับท่านครับก็ฟังแล้วก็ได้เห็นภาพว่าทางผู้บริหารจังหวัดนะครับหน่วยงานต่างๆแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองก็มีวิสัยทัศน์นะครับในการที่จะพัฒนาจังหวัดนะครับเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวจากทุกประเทศทั่วโลกไม่ใช่แค่จากประเทศไทยเพียงอย่างเดียวในส่วนของความท้าทายในการทำงานนะครับในพื้นที่สงขลาเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ค่ะ ค่ะ ความท้าทายของจังหวัดสงขลาก็อย่างที่พี่บอกนะคะว่าแต่ละภูมิประเทศเออแต่ละพื้นที่ของจังหวัดสงขลามีความแตกต่างแล้วก็จังหวัดสงขลาเนี่ยเรามีสิบหกอำเภอนะคะแล้วในแต่ละสิบหกอำเภอเนี่ยเขาก็มีของดีของแต่ละอำเภอมีการท่องเที่ยวที่เอ่อเป็นดีโฮปนะคะแล้วก็มีนวัตวิถีตรงนี้เนี่ยมันก็เอ่อเมื่อก่อนเวลาที่เราทำนวัตวิถีเนี่ยมันก็จะมีนวัตวิถีบางส่วนที่เราจะต้องมาแก้ไขที่ต้องต้องมาเพิ่มเติมให้ให้เขาเป็นนวัตวิถีที่สมบูรณ์แบบที่รองรับนักท่องเที่ยวส่วนนี้พี่ก็เลยปรึกษากับทางท่านผู้บริหารว่าเราจะทำยังไงให้ในส่วนของกิจกรรมตรงนี้เนี่ยซึ่งคำว่านวัตวิถีหรือดีโฮปหรือการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยเป็นพื้นที่ในการที่จะทำให้ประชาชนในพื้นที่เขามีรายได้เราจะทำยังไงให้การท่องเที่ยวตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็ให้เขามาซื้อผลิตภัณฑ์สินค้าของจังหวัดสงขลานะคะที่สำคัญก็คือจังหวัดสงขลาเรามีงานอีเวนท์ที่จะพยายามให้ประชาชนนะคะทั้งคนจนหรือคนที่เป็นผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปเนี่ยเขาได้มาร่วมแล้วก็มีรายได้ในกิจกรรมเกือบทุกกิจกรรมที่เราทำนะคะเราจะไม่ได้มองเฉพาะคนที่เขาเขาเรียกว่าเข้มแข็งแล้วแต่เราก็จะมองในกลุ่มของกลุ่มเปราะบางด้วยนะคะก็ได้ร่วมกับทางพัฒนาสังคมด้วยค่ะ
ครับ ซึ่งก็ตรงตามเป้าหมาย
ที่
เอส ดี จี ที่นะครับแล้วก็ตรงตามเป้าหมายยุทธศาสตร์นะครับชาติของเราที่ว่าจะให้คนจนหมดจากประเทศไทยไปนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะและทางมูลนิธิปอเต็กตึ๊งนะคะเขาได้ลงมาดูเกี่ยวกับเรื่องอาชีพว่ามีกลุ่มคนเปราะบางแล้วคนจนเนี่ยที่มีความต้องการอาชีพเขาก็ลงมาสำรวจเยี่ยมพร้อมกับทางพัฒนาชุมชนนะคะแต่ก็มีมูลนิธิดังกล่าวในพื้นที่นะคะเป็นชื่อมูลนิธิทุ่งเชียร์เปียงตึงเนี่ยซึ่งเป็นมูลนิธิที่ช่วยคนยากจนในพื้นที่เขาก็เอ่อได้ขับเคลื่อนกับจังหวัดสงขลาขับเคลื่อนกับพชจังหวัดเหมือนกันนะคะได้ลงไปดูในพื้นที่เพื่อที่จะเอ่อดูแลแล้วเขาก็จะใช้รูปแบบนะคะของมูลนิธิเอ่อปอเต็กตึงมาใช้ในพื้นที่จังหวัดสงขลาแล้วเราก็จะได้เป็นลักษณะของคนสงขลาไม่ทิ้งกันด้วยค่ะตรงนี้ที่ที่ทำกันมา
ครับ
ครับ ครับ เห็นหลายๆกิจกรรมรวมถึงความท้าทายหลายๆลักษณะในในส่วนของความแตกต่างของพื้นที่เองรวมไปถึงลักษณะบริบทของโครงการท่องเที่ยวชุมชนดีโฮปหรือต่างๆที่ท่านเล่ามาครับ
ค่ะ
ท่านครับท่านแบบนี้แล้วเนี่ยท่านมีเทคนิคอะไรบ้างครับที่จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาเข้าใจแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมกับทีมของพัฒนาชุมชนเราครับ
ค่ะ ค่ะอย่างแรกก็คือทำให้ชาวบ้านเขาเห็นนะคะว่าเรามีความจริงใจกับเขาจริงๆแล้วเรามีมีความเอ่ออยากทำอยากพัฒนาอยากจะให้เขามาทำจริงๆแต่ว่าถ้าเราทำคนเดียวเนี่ยเราทำไม่ได้แน่นอนเพราะว่า
ครับ
ถ้าพื้นที่ของจังหวัดสงขลาเนี่ยคนที่จะพัฒนาได้จะต้องเป็นคนในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็เป็นคนสงขลาจริงๆหรือคนในตำบลของตัวเองจริงๆเขาจะได้รู้ว่าปัญหาของตำบลเขาหรือว่าปัญหาของหมู่บ้านเขาเนี่ยมีปัญหาอะไรแล้วเขาก็จะได้แก้ได้ถูกจุดนะคะพชของเราเนี่ยในส่วนของภารกิจหลักอีกภารกิจหนึ่งก็คือการสร้างความเข้มแข็งขององค์กรนะคะตรงนี้เราก็ต้องเอ่อพยายามให้องค์กรเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องการทำงานที่สำคัญก็คือพชเราเนี่ยเรายังมีเงาอยู่นะคะก็คือ
ครับ อืม
เอ่ออาสาพัฒนาชุมชนซึ่ง
ครับ
ครับ
คอนเซ็ปต์ของอาสาพัฒนาชุมชนเขาก็คือเงาของพัฒนากรนะคะแล้วที่สำคัญก็คือสตรีองค์กรสตรีหรือว่าองค์กรเอ่อที่เป็นโคกหนองนาตอนนี้ที่เราทำโคกหนองนาอยู่เราก็มีองค์กรนี้อยู่นะคะมีหลายๆองค์กรที่เราขับเคลื่อนและที่สำคัญก็คือเอ่อในการขับเคลื่อนงานเราต้องขับเคลื่อนตั้งแต่เด็กตั้งแต่เยาวชน
ครับท่านครับถ้าเราต้องอธิบายเรื่องงานพัฒนาชุมชนเนี่ยให้คนรุ่นใหม่ฟังแบบเข้าใจง่ายนะครับท่าน
ค่ะ
จะอธิบายว่ายังไงครับท่านครับ
อย่างแรกนะคะจะพัฒนาใครเขาต้องพัฒนาตัวเราก่อน
ครับ
อืมครับ
ค่ะอย่างที่สองก็คือเราจะต้องไปอยู่ในจิตใจของเขาและที่สำคัญที่ยึดหลักมาตลอดก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่สิบมาใช้ในการดำรงชีวิตแล้วก็การสืบสานรักษาต่อยอดของในหลวงรัชกาลที่สิบซึ่งตรงนี้เนี่ยในส่วนของสิ่งแรกที่เราจะต้อง
ครับ
เอ่อเข้าไปทำงานในพื้นที่นะคะ โดยเฉพาะน้องๆก็คือเราจะต้องให้ประชาชนระเบิดจากข้างใน
อ๋อครับ
นะคะ โดยใช้วิธีนี้ค่ะ
ครับ
ให้เขารู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะอะไร แล้วเขาจะแก้ไขปัญหาอย่างไรด้วยตัวของเขาเอง ซึ่งเราพชเราจะต้องไม่เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่เคยคิดตลอดเวลาเลย เราจะต้องไม่เป็นคนขายประกัน
เออ
อืมครับ
ครับ
เพราะถ้าคนขายประกันเราต้องรีบไปคุยรีบไปทำเอ่อนั่นเพื่อที่จะให้เขาซื้อประกัน
ครับ
แต่นักพัฒนาชุมชนเนี่ยเราต้องเข้าไปอยู่ในจิตใจเขา เราไป
อืม
ต้องไปทำความเข้าใจแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ไปให้เขาไว้วางใจก่อน
ครับ
นะคะ ไว้วางใจเชื่อใจที่เรียกว่าเข้าถึงเข้าใจพัฒนาในตามเอ่อเขาเรียกว่าพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ตรงนี้นะคะที่นักพัฒนารุ่นใหม่เราจะต้องใช้คำนี้ในการที่จะลงไปทำงานนะคะ
ครับ
แล้วที่สำคัญก็คือเราจะต้องรักงานนั้นจริงๆ
ครับ
รักการเป็นข้าราชการ เนื่องจากว่าข้าราชการก็คือข้าในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็เป็นข้าของแผ่นดิน ตรงนี้พี่ก็จะยึดตลอด
ครับ
โอ้ครับเป็น mindset ที่ดีมากๆนะครับผมผมชอบในส่วนที่ว่าเราต้องไปนั่งในใจคนเข้าใจเขาแล้วก็ค่อยๆพัฒนาเขาโดยใช้หลักการเข้าใจเข้าถึงพัฒนาและการระเบิดจากภายในนะครับเป็น
ค่ะ
mindset
ครับ
ใช่ค่ะ
ที่น่าสนใจมากๆแล้วก็เป็นการอธิบายนะครับงานพัฒนาชุมชนที่เรียบง่ายและเข้าใจง่าย
ครับ ครับ
มากๆครับท่านครับ
ครับ อีกหนึ่งประเด็นสำคัญครับเมื่อกี้ที่ท่านได้ให้อ่าอธิบายงานพัฒนาชุมชนให้คนรุ่นใหม่เขาเข้าใจแล้วก็รู้ลักษณะงานของเราเพิ่มมากขึ้นสำหรับน้องๆนะครับพนักงานที่เพิ่งบรรจุใหม่อะครับท่านพนักงานจังหวัดมีข้อคิดอะไรจะฝากถึงน้องๆไหมครับ
ค่ะ อย่างแรกก็คือน้องที่บรรจุใหม่
ครับ
ซึ่งน้องสมัยนี้กับน้องเมื่อก่อน น้องเมื่อก่อนคือเราอยากเป็นพัฒนากร
ครับ
นะคะ แต่น้องสมัยนี้ก็คือเราอยากเป็นข้าราชการ
อืม
แต่มันไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยค่ะ
อืม ครับ
พัฒนากรกับข้าราชการเนี่ย คำว่าข้าราชการอย่างที่พี่บอกไปแล้วก็คือค่าของประชาชน เราต้องเข้าใจในจุดนี้ก่อน แล้วในที่สำคัญก็คือเราเป็นนักพัฒนานะคะ แล้วถ้าเราทำงานยาก เอ่อ ถ้าเราทำงานง่าย เอางี้ ถ้าเราทำงานง่ายเนี่ย เราลงไปพื้นที่ไหนเราทำงานง่าย นั่นแสดงว่าเราก็ไม่ได้ใช้สปิริตของตัวเอง หรือไม่ได้ใช้ความสามารถของตัวเอง เพราะว่าการพัฒนานั้นมันต้องพัฒนาไป ในทุกรูปแบบนะคะ แล้วก็มันการพัฒนาไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นความเหนื่อยยากของเราเช่นกัน มันไม่มีที่สิ้นสุด แต่ความเหนื่อยยากนั้นมันจะมีความสุขก็ต่อเมื่อความเหนื่อยยากที่เราทำนั้นมันสำเร็จหรือมันมีการพัฒนา มันอาจจะไม่ได้สำเร็จในวันเดียว เหมือนที่เขาเรียกบอกบอกว่านะกรุงกรุงโรมมันไม่ได้สร้างภายในวันเดียวแต่
ครับครับ
ครับ
เราต้องพยายามที่จะสร้าง และที่สำคัญก็คือในการสร้างนั้น เราสร้างคนเดียวไม่ได้ เราต้องสร้างภาคีด้วยนะคะ
ครับ
และนี้ลงไปในพื้นที่อย่าถ้าเรายังไม่สนิทกับเขา อย่าเพิ่งใช้โทรศัพท์
อืม
ไปให้ถึงบ้าน ไปให้ถึงครัวเรือน ไปเคาะประตูบ้าน
โอ้โหเป็นเป็น
อืม
mindset ที่ดีมากๆครับท่านครับก็เห็นภาพเลยว่านะครับไม่ว่าเราจะทำงานในส่วนไหน
ครับ
ของระบบราชการไทยเราก็ต้องดำรงตนให้เป็นข้าราชการมืออาชีพนะครับ
อืมใช่ครับ
ไม่ใช่ว่ายึดติดแค่อาชีพราชการนะครับแต่ต้องรู้จักว่าข้าราชการแล้วข้าราชการที่จริงแล้วมีหน้าที่ในการสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนแล้วก็รับใช้ประเทศชาติสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็ประชาชนเป็นหลักนะครับ
ใช่ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
ทั้งนี้ครับท่านครับในมุมมองของท่านพัฒนากรนะครับยุคใหม่นะครับก็คือคนที่กำลังจะบรรจุหรือว่าเพิ่งบรรจุเนี่ยควรที่จะมีทักษะอะไรบ้างครับท่านครับ
ครับ
ค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือทักษะในการพูด
อืม
ทักษะในการประสานงาน แล้วก็ ในส่วนของ ความรู้ต่างๆนะคะ ในงานพัฒนาชุมชน
ครับ
หลักก็คือเราจะไม่ไม่ค่อยอ่านหนังสือกัน
อืม
ครับอืม
นะคะแต่งานพัฒนาชุมชนเนี่ยมันจะมีองค์ความรู้ต่างๆ เยอะแยะมากมายในการที่เราจะลงไปทำงาน แต่
ครับ
ในส่วนของภารกิจหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานรูทีนหรือประเด็นเน้นย้ำต่างๆ ในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากเนี่ย เราจะต้องไปเรียนรู้แล้วก็ไปเข้าใจไปอ่านแล้วก็พูดให้ได้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่างานพชหรือว่าน้องๆที่เป็นพัฒนากรเนี่ย ถ้าน้องๆเอ่อเป็นนักพูดไม่ได้ หรือว่าน้องๆเป็น คนที่เขาเรียกว่าไป สร้างแรงบันดาลใจให้กับชุมชนไม่ได้เนี่ย
ครับ
เราก็ไม่สามารถที่จะทำให้ชุมชนเขาเห็นด้วยในสิ่งที่เราอยากให้เขามีการพัฒนานะคะ ตรงนี้พี่ก็คิดว่า
อืม ครับ
ในเรื่องของการการพูดแล้วก็องค์ความรู้ที่มีอยู่ในตัวเนี่ยค่ะเป็นหลัก
ครับ อืมครับก็พนักกรเองก็บทบาทหน้าที่ก็ต้องเป็นผู้ประสานงานที่ดีในพื้นที่นะครับเหมือนที่ท่าน
ใช่ค่ะ
พนักงานจังหวัดบอกซึ่งการประสานงานในพื้นที่ที่ดีเนี่ยย่อมต้องมีข้อมูลที่ดีก่อนด้วยใช่ไหมครับประกอบกับหลักการพูดการใช้วาทศิลป์ในการสื่อสารการประสานงานในพื้นที่จะทำให้งานพัฒนาชุมชนเนี่ย
ใช่ค่ะ
สำเร็จได้ง่ายขึ้นนะครับด้วยสามทักษะที่ท่านพนักการจังหวัดได้
ค่ะ
ฝากไว้นะครับ ท่านครับในช่วงท้ายครับ ท่านมีคติประจำใจอย่างไรบ้างที่ท่านยึดมาตลอดในการทำงานครับ
มีคติที่ยึดมาตลอดก็คือทำให้มากกว่าหน้าที่ทำให้ดีกว่าเป้าหมายค่ะ
อื
อืม
ม
คำนี้จบเลยนะครับ
ครับ
ทำให้มากกว่าหน้าที่ทำให้ดีกว่าเป้าหมายครับ
ค่ะ
ครับ
น้องๆได้ฟังก็คงจะแบบอ่าจะใช้เป็นสโลแกนเป็นคติประจำใจเหมือนท่านพนักงานจังหวัดนี้ก็ได้นะครับทำให้มากกว่าหน้าที่ทำให้ดีกว่าเป้าหมาย
ครับ
ครับ
ผมอยากให้ท่านเชิญชวนผู้ฟังนะครับไปเที่ยวชิมช็อปที่จังหวัดสงขลาสักนิดหนึ่งได้ไหมครับท่านครับ
ครับ
ค่ะได้ค่ะในส่วนของจังหวัดสงขลานะคะเรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่เยอะแยะนะคะโดยเฉพาะเมืองเก่าของจังหวัดสงขลานะคะในส่วนของพื้นที่เมืองเก่าเนี่ยเราจะมีถนนอยู่สามสายก็คือถนนนางงามถนนนครนอกแล้วก็ถนนนครในแล้วก็สถานโบราณสถานนะคะโดยเฉพาะที่สำคัญก็คือวัดพระโคะนะคะที่เป็นแหล่งปฏิบัติธรรมแหล่งกำเนิดของท่านหลวงหลวงปู่ทวดนะคะเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะตรงนี้เนี่ยอยากจะในส่วนของอำเภอสทิงพระเขาก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นจุดศูนย์รวมของประชาชนชาวไทยนะคะที่เป็นเขาเรียกว่าเส้นทางการท่องเที่ยวที่เป็น ยูทูบเนี่ยก็จะมีหลายวัดที่เขาจะเอ่อเป็นแหล่งโบราณสถานตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญก็คืออาหารการกินในส่วนของทะเลสาบสงขลานะคะก็จะมีอาหารสดๆมากมายแล้วก็มีอาหารที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดสงขลาก็คือเต้าคั่วนะคะน้องน้องเต้าคั่วจังหวัดสงขลาเรามีน้องเต้าคั่วด้วยนะคะแล้วก็มีเอ่อเกาะหนูเกาะแมวมีนางเงือกนะคะซึ่งอยู่ในพื้นที่ของหาดชลาทัศน์ติดกับหาดชลาทัศน์ก็เป็นทะเลตรงนี้ซึ่งเป็นทะเลอ่าวไทยนะคะก็ให้มาท่องเที่ยวได้และทุกท่านนะคะสามารถที่จะมาเที่ยวจังหวัดสงขลาได้รวมทั้งน้องดีเจทั้งสองด้วยนะคะ
โอ้ขอบพระคุณครับครับ
ครับครับขอบคุณครับท่านครับ
ครับวันนี้ก็ถึงช่วงท้ายของรายการนะครับก็ได้รับฟังข่าวสารดีๆจากจังหวัดสงขลานะครับได้เห็นมุมมองและก็เบื้องหลังเบื้องลึกการทำงานของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสงขลานะครับเชื่อได้อย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่รับฟังอยู่ครับรวมถึงมนต์เสน่ห์ของสงขลาเองความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดสงขลาเองก็จะดึงดูดแล้วก็เชิญชวนคุณผู้ฟังที่ได้ฟังวันนี้ไปท่องเที่ยวนะครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านพัฒนาการจังหวัดสงขลานะครับท่านรัตนาไพศาลมากๆนะครับที่ได้มาร่วมแชร์มุมมองและประสบการณ์ดีๆให้พวกเราและคุณผู้ฟังได้รับทราบรับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับ
ครับเป็นสิ่งที่ประเทืองปัญญามากๆครับท่านครับนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่อยู่กับเราจนจบรายการครับผมพบกันใหม่
ค่ะ
ศุกร์หน้าที่รายการพชพบประชาชนทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ครับ
ครับแล้วก็ขออนุญาตลาคุณผู้ฟังไปพร้อมกับท่านพนักงานจังหวัดสงขลานะครับท่านรัตนาไพศาลมากๆนะครับสำหรับวันนี้ที่ได้มาร่วมแชร์ประสบการณ์ให้พวกเราได้รับฟังครับแล้วพบกันใหม่อีกครั้งครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ